สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บรรยากาศเริ่มค่ำลงแล้วครับ แดดร่มลมตก อยู่ไกลๆกับงานครับ ห่างกันประมาณ 3 กิโลครับ อยู่นี่เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆครับ ข้าวกำลังออกฮวง ตอนนี้กำลังเตรียมตัวอาบน้ำกันอยู่ครับ รีสอร์ทพ่ออาชิตะเช่าไว้ให้ครับ เพิ่นเช่าไว้แล้วก็โทรบอกว่าให้มาอาบน้ำอยู่นี่ก่อน ก่อนออกไปงานครับ มื้อแลงครับ บ้านหนองสองห้อง ตำบลผักปัง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิครับ พ่อชิตะ พ่ออาชิตะ เมืองชุมแพ จากนี้ไปชุมแพก็บ่ไกลเด้เนาะ
15 กิโล
15 กิโลบ่ โอ้ มันเป็นเขตติดต่อเนาะ
15 กิโล
รีสอร์ทนี่แบบอันนี้เนาะ แบบอยู่บ้านๆเลยเนาะ บรรยากาศดีครับ เงียบสงบ ข้าวกำลังออกฮวงเลยนะ
นี่มันถืกแสงนี่ เห็นปะ เจอแสงไฟนี่
โอ้ หม่องใดถืกแสงไฟนี่ข้าวมันบ่แก่เด้
แม่น ข้าวไม่สุก
อันนั้นเป็นห้วยเป็นหยังบ่ หนอง
บึง
บึง บึงพลาญชัย
บ่
ตอนนี้กำลัง
รถเขาจอดข้างนอก
อาบน้ำอยู่ครับ เตรียมตัวอาบน้ำ นี่พ่อชิตะ ผักกะเดา
แก้วเลยเหรอ ลาบปลาเนาะ
จำลาบ
ลาบปลา
ยอดผักกะเดา
เอาไปจี่ เอาไปจี่ไฟกำลังกรอบๆ
เอาใบตองห่อแล้วก็ลนไฟ
บ่ห่อเลยเหรอ
จี่เลยบ่ ให้มันกรอบๆบ่
เคยวะ มันดีเด้
เคยแต่ห่อเด้
บ่ห่อเลย กินกับลาบปลา
มื้ออื่นเดินทางอีก 200 กิโลครับ ไปโคราช ตลาดเทิดไทย จังหวัดนครราชสีมาครับ อยู่ในเมืองครับ ก่อนสิเดินทางต่ออีกศรีสะเกษอุบล รัตนบุรี สุรินทร์บรรยากาศอากาศ สดชื่นครับ ลมแหน่หน่อยหนึ่ง พ่ออาชิตะ เพิ่นเช่าห้องไว้ให้ขอบคุณหลายๆเด้อครับ พ่ออาชิตะหาหยังน่ะ สมมอบ่
มาพ่อ
อิหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเผาเอาลงก่อน
อิหยัง
พี่พ่อเห็น
สิเล่น TikTok บ่
แม่น
เอาเดี๋ยวเอาโทรศัพท์วางก่อน สิเล่นแบบใดวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
บ่เคยเล่นจักเทื่อ TikTok
เดี๋ยวพ่อเห็น พ่อต้องเต้นน้ำเด้
เอ้าคนบ่เคยเต้นสิเต้นแนวใดล่ะนะ
เออเต้นตามเมื่อกี้ใช่
บ่
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาลงเลย
ไม่ต้องติดดอก
หลังจาก บ่เคยเล่น TikTok จักเทื่อนะ <laughs> บ่รู้ว่าเขาเล่นแบบใดนะ
หวีคือบ่มีว่าหวี
ติดตามเบิ่งใน TikTok เด้อครับ
ลงแล้วติ๊กต็อกหนูคนเบิ่งหลายเลยเหรอ
พอชิตาได้บักอัน โอ้กินกับแจ่วนี่แซ่บเด้นี่ มาเบิ่งบักอันนี้ใหญ่แฮง บักสมหม้อหน่วยบักใหญ่เลย
มันก็ปั้นนะ
บ่เคยเห็นเด้อยู่บ้านเฮาน้อยๆจังเด้ เดี๋ยว หน่วยอย่างใหญ่เลย กินกับแจ่ว
โอ้หมักสุโม่
พี่มาเบิ่งในต้นมันนี่ หน่วยดกคัก
นี่อยู่บ้านเขามีแต่รุ่นนี้
ป๊าดบักสมหม้อ บักสมหม้อภาษาไทยเขาเอิ้นหยังพ่อจิตะ
สมอ
สมอบ่สมอเทศ
Small.
สวัสดีกลางแล้วนะครับพี่น้อง ผู้เลี้ยงตายายตาคุณตาดีเคารพรักทุกท่านนะครับ กับนั้น มีข่าวๆ นะครับที่ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง รับทราบนะครับอยู่ เรื่องสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับขณะนี้ก็ใกล้ เสี่ยวพรรษาและพระเจ้ามาแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านประกาศแล้ว
ยังบ่ทันได้ ตัดหญ้าวัดนะครับ พอดี ได้ปรึกษาหารือ นะครับคณะกรรมการครับ ผู้นำชุมชน
อะไร
ทั้งสามหมู่บ้านนะครับ
ที่อยู่รถเหรอ
ทั้ง หลวงพ่อพระครู
สมหม้อยังวะมันหน่วยใหญ่ยังวะอยู่บ้านเฮาหน่วยน้อยเองเด้
ไอ้แผนกเดินป่าบ่ต้องห่วง
มัน สมหม้อพันธุ์บ่
ไอ้พฤกษศาสตร์
พฤกษศาสตร์พอสิตาเป็นอันนั้นบ่ เขาเอิ้นอิหยังเกาะเกี่ยวกับอันต้นไม้บ่
ไป
งาน
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องดินเรื่องต้นไม้มา
เกือบตายมาหลายเทื่อแล้วนะ
เป็นวิทยากรเกี่ยวกับต้นไม้กับดิน ดินงามดินดีดินอันการปลูกการหยัง
ให้เปิดอันนี้
ฮะเอากุญแจอยู่ไส ถามหมอนอิงเบิ่ง
มันเป็นหยังมันคือเปิดได้แต่ตัวนั้นมันคือบ่เปิดตัวนี้พ่วงกัน
อ่ะพอเอาใช้ชานไหม ข้างในรถ
เดี๋ยวแป๊บนึง
มันระบบใดวะ อ่ะอันนี้แย่ลงในหัน พี่เอกนี่ใส่ของบ่จะเก็บ
เดี๋ยว ถ่ายคลิปอยู่ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวเก็บของกัน
บ่รู้เรื่องเลย
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับกับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ
พ่อชิตะนี่
พ้อกันอยู่
อิหยังวะ
บ้านหนองสองห้องตำบลผักปังอำเภอ
ใครมีถุงเปล่าแน่ขอแน่
ภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับมื้อแลงครับสวัสดีครับ